คุณโสภิตมีเรื่องจะเล่าค่ะ ตอนนี้เจ๊ยบอยู่ที่บ้านนะคะ แล้ววันนี้ชวนเพื่อน2คนนะ คนหนึงจะมาปิดผมขาวนะคะ ส่วนอีกคนนึงจะมาเปลี่ยนสีผมให้สดใสมากขึ้นค่ะทำง่ายๆที่บ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เจ๊ยบจะทำยังไงบ้าง คุณโสภิตทำสีผมที่บ้านวันวัน
เปลี่ยนสีผมที่บ้านกับ Naturtint พันเปลี่ยนสีผมสูตรธรรมชาติจากประเทศสเปนค่ะ ปิดผมขาวได้ 100%
<laughs> คุณนิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพุทธสวัสดีค่ะ นี่คือเพื่อนสาวสองคนนะคะ ที่จะมาเป็นหนูทดลองไม่ใช่ คุณนิดนะคุณนิดพูดหน่อยว่า อยากรู้ว่าคุณนิดอ่ะจะทำอะไรกับสีผมวันนี้
คือจริงๆไปทำผมมาแล้วสีดำใช้เบอร์ 2N นะคะ
2N เจนี้
ใช่ ผ่านไป2-3 เดือนแล้ว อยากจะปิดผมขาวค่ะ
ตรงนี้เนาะ
ใช่ตรงนี้กับตรงแซมๆตรงนี้หน่อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ กรอบผมกรอบใบหน้าเนี่ยค่ะ
โอเค
ทำสีค่ะพี่เจี๊ยบอยากเปลี่ยนลุคบ้าง
อาจจะเป็นสีอะไรบอกมา
6A อยากได้ 6A พี่เจี๊ยบว่าสวย
6A เหรอนี่อ่ะ
จะได้ดูแบบสว่างสว่าง
6A เป็นแบบนี้นะ 3N แล้วคุณพุทธ
อ่ะ 6A ค่ะ
เจตินนะคะเขามีสีให้เลือกมากมายของเขาจะกระจายตัวได้ดีสีผมง่ายและไม่ทิ้งคราบสีตกค้างค่ะเริ่มกันตั้งแต่เปิดกล่องเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่เคยทำสีผมที่บ้านปิดผมขาวที่บ้านนะคะ
6A สี พร้อม ค่ะ ค่ะ
ตามมาเลยจะมีเจลเปลี่ยนสีผม
เขา
60 ml Developer 60 ml ถ้าใครผมสั้นนะคะ
L L
และจะย้อมทั้งศีรษะนะคะ ก็เทรวมกันหมดเลยค่ะ
สำหรับ
ใครแค่จะเติมโคนผมและปิดผมก็นำออกมาใช้ไม่ต้องเยอะแล้วเก็บไว้ใช้อีกได้สำหรับคุณพุทธนะคะ
ขาว ค่ะ
จะทำทั้งศีรษะเลยนะคะ ใช้ประมาณ 1 กล่องครึ่งค่ะ เพราะว่าคุณพุทธนะคะ
ค่ะ
ผมเยอะมากๆเลย ในกล่องนะคะ
ใน
นอกจากเจลแล้วก็ developer เนี่ยนะคะ ถุงมือที่เจี๊ยบใช้เนี่ยนะคะเขาก็ให้มาด้วยนะคะมือเนี่ยเขาจะแปะไว้ตรงคู่มือนะคะสำหรับคุณนิดนะคะ
ถุง คะ
วันนี้เลือกสีที่ค่อนข้างดำค่ะ เพราะว่าไปทำสีผมมาค่อนข้างดำนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะปิดผมขาวแล้วก็โคนผมค่ะ และนี่คือ Quinoa Mask ขนาด 50 ml ที่แถมมาในกล่องนะคะไว้บำรุงเส้นผมหลังทำสีเสร็จของคุณนิดนะคะ
เอาคะ ค่ะ
ที่เติมโคนผมเจี๊ยบทิ้งไว้แค่ประมาณ 15-30 นาทีเท่านั้นคุณพุทธนะคะ
ของ
ประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วนะคะ ถ้าเราทำที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปสระผมใน shower เหมือนปกติได้เลยนะคะ ไม่เลอะเทอะความที่เจี๊ยบมีร้านทำผมนะคะ
ด้วยความ
ซึ่งเดินข้ามถนนจากบ้านได้เลยก็เลยพาสาวๆมาสระแล้วก็ไดผมที่ร้านค่ะคุณแม่ไก่แม่ของเจี๊ยบนะคะกล่อง
นี้ ถือก
Naturtint ไปทำที่ร้านทำผมประจำใกล้บ้านเลยค่ะ
นี่ต้อง
ขอบคุณมิชา and จัสติน Hair Salon คุณคุณนิดแล้วก็คุณพุทธนะคะ Naturtint เขากลิ่นไม่ฉุนไม่กัดหนังศีรษะอ่อนโยนต่อเส้นผมของเราสำคัญทำง่ายมากๆเลยค่ะ
ขอบ เน อ่อน ที่
ฝาก Naturtint ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ คุณโสภิตมีเรื่องจะเล่าค่ะ